จากเน่าทั้งตัว เมฆ วินัยเสี่ยงรักษาศาสตร์คอมมิวนิสต์ บอกไม่หายก็ตาย สุดท้ายแล้วหาย ยิ่งกว่าในหนังศาสตร์คอมมิวนิสต์ เสี่ยงก็ยอมเพื่อให้หายจากโรคนี้ สารพัดวิธีรักษา เมฆ วินัย ไกรบุตร เผยอาการโรคตุ่มน้ำพอง ใครไม่เป็นไม่รู้ว่ามันอยากหายขนาดไหน นอกจากรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาแล้ว ยังมีอีกสี่ที่ เป็นศาสตร์ที่ไม่มีใครรู้ เป็นศาสตร์ญี่ปุ่น ศาสตร์คอมมิวนิสต์ ศาสตร์จีน ผมเล่ามากไม่ได้ ผมอาจจะติดคุก เขาบอกเลยที่คุณมาหาผม ถ้าคุณไม่รอดคุณก็ตาย ให้นอนนึกว่านวด แทงเข็มเข้าไปที่เข่าแล้วบิด ตอนฉีดยาเข้าที่หัวเข่าเข็มยาว แล้วยังไม่ได้ถามอะไรเลย ว่าเอายาอะไรมาฉีดผม เดินไปมาแล้วทิ่มเข้าหัวเข่าบิดไปมา ไปวันที่สองฉีดเข้าพุง ไปวันที่สามทิ่มหัว ทิ่มเข้ารูหูสามสี่เข็ม แล้วพับหูดึงๆ บอกไม่ได้ว่าร้านอยู่ไหน ยิ่งกว่าในหนังอีก พอเข้าไปปั๊บ มันล็อกกุญแจปิดประตูเลย เป็นแพทย์ทางเลือก เมฆ วินัยเผยอีกว่า ทำไมเราจะไม่ไป เศรษฐีมันยังไป แทนที่จะนอน กินสเตียรอยด์เดือนนี้หกเม็ด เดือนหน้าสี่เม็ด เดือนหน้าขึ้นเป็นสิบเม็ด เราเลยต้องลองดู กินสเตียรอยด์มากสุดวันละสิบสองเม็ด ทุกหกชั่วโมง มีฉีดด้วย วันนี้หมอยังบอกไม่ได้เลยว่าคืออะไร ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือไม่มียา เข็มละล้านก็ไม่มี ถ้ามียาเข็มละล้านเยอรมันผมไปซื้อแล้ว ตอนนี้ไม่รู้สาเหตุการป่วย และไม่มียาด้วย จะสองปีแล้ว หลังไปรักษาศาสตร์ทางเลือก เมฆ วินัยเผยว่าอาการดีขึ้นแน่นอนตอนนี้ กำลังจะไปอีกสองศาสตร์ เมื่อถามว่าที่ไปลองมาทางไหนดีขึ้น เมธเผยว่าดีทุกทาง ศาสตร์บำบัดโดยแช่น้ำแข็งแบบญี่ปุ่น อีกศาสตร์ไปบีบน้ำเหลืองออกจากตัว และกินเจ อีกศาสตร์แบบฮังการี แบบจีนโบราณ แบบคอมมิวนิสต์คือ ทะลวงลมปราณ สกัดลมปราณ เขาบอกลมปราณของผมต่ำเต็มที่ ต้องทะลวงลมปราณให้ไหลเวียน แต่ก่อนหูดำไป เขาทิ่มหูสามวัน กลับมามีสีเลย เข็มยาวแทงที่หัวเข่า เขาบอกถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องมารักษา หายก็หาย ไม่หายก็ตายเลย รักษาทีผมร้องโอ๊ยโอ๊ยดังมาก เอภรรยาเล่นเกมอยู่ถามเจ็บไหมเจ็บไหม แต่ก็ไม่กล้าดู นึกในใจมาลองไหม ตอนนี้แผลเริ่มแห้ง กินทุกอย่าง ตอนนี้ใครบอกอะไรกินหมด มือเริ่มมีสีแดงขึ้นมา เม็ดที่เริ่มจากมือไปจุดต่างๆเริ่มหาย มือจากเหลืองๆผิวเหมือนคางคก ตอนนี้ดีขึ้น หมอคอมมิวนิสต์บอกทะลวงลมปราณให้แล้ว ไปกินหูฉลามได้เลย ก็ไปกินจริงๆ กลับมาเขาถามว่าเป็นอะไรไหม ก็ไม่เป็น เขาบอกแสดงว่าหายแล้ว เพราะหูฉลามเป็นอาหารที่แรงสุด ถ้ากินแล้วตุ่มจะพุ่งเลย หลอกเราซะแล้ว ถ้าตุ่มขึ้นก็ซวยอยู่คนเดียว ที่ผ่านมาเพื่อนและเมียชอบหลอก เราเน่าทั้งตัว หลังเน่า เน่าทั้งแผง มันบอกไม่เป็นอะไร ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว รอลดสเตียรอยด์จะหายป่วยเป็นปกติ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ